อยู่ในเธอ ทำไมเจอตัวยากจัง อยากรู้จัง ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตามหาคนรักที่รอ ก็มองแล้วทุกความทุกสาย ไม่เห็นใคร ไม่มีสักคนไม่มี
อาจเพราะเรา ต่างอยู่กันไกลมากเกิน ทั้งที่เดิน ไม่เจอกันสักที
ตามหานับล้านเส้นทางโอกาสฉันก็คงเท่านี้ แค่ไม่มี เธอโลกนี้มันกว้างไป อย่าทำให้โลกนี้ที่มันแคบลง
พบว่าฉันนั้นมีเธอ
ใจมีรักที่รอที่เฝ้าเธออยู่
เธอสักที
อย่าทำให้โลกนี้ที่มันแคบไม่ไหว
จะใช้เวลาที่มี อยู่กับเธอให้มันมาก
กว่านี้ไม่ต้องใช้ทุกนาทีเพื่อตามหาเธอ ขอเสียงหน่อยครับ ถึงแม้ใคร เคยบอกว่ามีวิธี กี่วิธี ก็จะลองทั้งนั้น พอแล้วที่ไม่พบเธอ เมื่อพอแล้วมีเธอแค่ฝัน เมื่อทุกวัน ที่โลกนี้มันกว้างไป อย่าทำให้โลกนี้ที่มันแคบลง ที่ได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้าเธออยู่ เธอสักที อย่าทำให้โลกนี้ที่มันแค่ไม่ไหว จะได้ใช้เวลาที่มี อยู่กับเธอให้มันมากกว่านี้ ต้องใช้ทุกนาที จะตามหาเธอ อยากทำให้โลกนี้ ที่มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้าเธออยู่กับเธอสักที จะทำให้โลกนี้ที่มันแคบไม่ไหว จะได้ใช้เวลาที่มี อยู่กับเธอให้มันมากกว่า ต้องใช้ทุกนาที จะตามหาเธอ
ขอเสียงปรบมือให้น้องบ้านและคุณเลดี้ด้วยค่ะ โอ้ ให้แนะนำตัวดีกว่าทั้งคู่เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมปั้น ธนพลครับเป็นนักแสดงจากช่อง 3 ครับผม
มีเรื่องอะไรบ้างคะน้องบ้านที่เราแสดงอยู่ตอนนี้
ก็เพิ่งถ่ายทำจบไปเรื่องดังพรหมลิขิตรักครับก็คาดว่าน่าจะได้ดูกันสิ้นปีนี้ครับผม
ว้าว ค่ะ คุณเลดี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูเลดี้นะคะ พัชราลักษณ์ตะเวทิกุลค่ะ เป็นผู้บริหารและคุณครูอยู่ที่ World Star Academy และ The American School of Bangkok ค่ะ
ว้าวฉะนั้นเดี๋ยวใครอยากเรียนค่ะ ตอนนี้ฝากตัวได้เลยนะ <laughs> นะคะมาอยู่ถึงที่นี่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราให้แนะนำทางโรงเรียนกันนิดนึงไว้เนาะ
ได้ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ World Star Academy สาขาหลักก็จะอยู่ที่สุขุมวิท 49 นะคะ อยู่ที่โรงเรียน The American School of Bangkok แต่ก็มีอีกสาขาหนึ่งถ้าใครๆสะดวกอยู่ที่เมกะบางนาค่ะ เพราะฉะนั้นก็สามารถเรียนได้ทั้งสองที่ ก็จะมีสอนร้องเต้นแสดงแล้วก็เครื่องดนตรีอีกมากมายเลยอะค่ะ แล้วนอกจากนั้นปีนี้นะคะยังมีโปรเจกต์พิเศษจริงๆ ชื่อรายการ You're a Star ที่จะถ่ายทอดทางไทยทีวีสีช่อง 3 Family สำหรับน้องๆนะคะที่อายุ 6-12 ที่ชอบร้องเพลง เปิดโอกาสให้เข้ามาประกวด เพราะว่าตอนนี้นะคะช่อง 3 ก็กำลังเฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่อยู่ เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ
6 ขวบถึง 12 ขวบค่ะไปแสดงถ้าสนใจอยากจะสมัครอยากจะไปแสดงสมัครได้ที่ไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ติดต่อได้มาที่ World Star Academy เข้ามาที่ Facebook มาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
Facebook ชื่อว่า World Star Academy เลย
ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวใครอยากเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าน้องๆหนูๆของคุณค่ะน้องๆลูกๆนะคะชอบการเต้นการร้องเพลงมากๆเลยลองเข้าไปดูกันก่อนเลยค่ะหน้า Facebook ของเราเนี่ยกับ World Star Academy search คำนี้ปุ๊บจะเจอเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นกดเข้าไปดูด้านในเราจะมีเป็นข้อมูลต่างๆของการประกวดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก็จะมีการรอบออดิชั่นก็จะมีหลายรอบด้วยกันนะคะ
นะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปดูกันได้ แต่ตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับน้องบ้านและคุณเลดี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โห หลายๆท่านมีป้ายไฟมาด้วย